ทุกคนบุ๋มเอาคลิปน่ารักของนุกให้ดูดูจาก คำพูดดูจากสีหน้าน้องนะ คือมันเป็นคลิปก่อนมาซาวแล้วก่อนกำลังจะซาวอ่ะ วันเกิดเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่วันเกิดคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้เนาะคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องแล้ว ดูจากสีหน้าคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน คือน้องเป็นกังวล น้องเป็นห่วง น้องเป็นห่วงปาย แล้วก็เป็นห่วงพี่ FC ด้วยหลาย ๆ อย่าง แล้วก็กลัวแบบว่า FC จะวิ่งหลายทาง แล้วกลัว มันหลาย ๆ อย่างอะรวมกันอะกลัวแบบงานตัวเองคนไม่มา กลัวงานปายก็คนน้อยเจ็ดสีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย คือมัน ไม่รู้นะ ดูจากสีหน้าคำพูดของน้องอะทุกคนสังเกตตรงนี้บุ๋มมีความรู้สึกว่าน้องเป็นห่วงมาก น้องกังวลแล้วน้องแบบ งานเราจะเยอะไหมงานปลายคนจะไปเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยมันรวมกันไปหมดน่ะ ความกังวลน่ะ มันมารวมกัน อยู่กับน้องอะ อันนี้รู้สึกเองนะ น้องอาจจะไม่ได้อะไรแบบนั้นก็ได้ แต่ส่วนตัวจากที่ฟังอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็ชมพี่ FC น่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ย แบ่งกัน มางานนุกด้วยไปงานปายด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ดูจากสีหน้านะ ดูจากอะไรแบบเนี้ย มันมีความกังวลของน้องอะความเป็นห่วงด้วยความกังวลของน้องหลาย ๆ อย่าง มันแบบว่าเหมือนแบบ คนมาเยอะไหม หมายถึงในงานตัวเอง คนมาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย กลัวคนไม่มาทั้งๆที่งานตัวเองอะเต็มเลย คนมาเต็มอะโต๊ะเต็มหมดของนุกอะนะ ของปายก็เยอะ ทุกคนเขาก็แบ่งกันไปนั่นแหละค่ะ FC พวกเราก็น่ารักคือแบ่งกันไป ใครสะดวกทางไหนก็ไปทางนั้น ใครสะดวกทางน้องนุกก็มาทางน้องนุก ใครสะดวกไปทางน้องปายก็ไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันน่ารักอ่ะ FC พวกเราเขาน่ารักเวลาอย่างเงี้ยแหละทุกคน เวลาสงบศึกอ่ะก็รบกันเอง เวลามีข้าศึกมา พวกเราก็ช่วยกันรบอ่ะ แต่พอสงบเรารบกันเองเนี่ยแหละคือ FC นุกปาย น่ารักมาก คือไม่มีทางให้แบบสมองเรานิ่งอ่ะ <laughs> ไม่มีทาง ให้สมองนิ่งจ้า คือมันต้องมีเรื่องตลอด ไม่มีเรื่องกันเองก็เรื่องกับคนอื่นอะไรอย่างนี้ ไม่ได้ว่านะ อันนี้แค่เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆ นี่แหละคือความน่ารักของนุก
คนเยอะไหมเสีย
นี่เหรอ ที่ไหน เยอะ
ตาหักเนาะ
ฮะ
ตาหักเนาะ แบ่งกันไปเนาะเอาไปก็แบ่งไปทั้งนี้ก็แบ่งมา
วันนี้ก็ สตรีทไลท์ก็อ้อนๆมาหน่อยเข้ากลุ่มนุกหน่อยวันนี้
ก็
อ้อนหน่อยสิ เชิญหน่อยสิ
โพสไปแล้ว โพสไปแล้วเข้ามานะครับทุกคนครับ ที่โพสไปนะเข้ามา เชียร์และให้กำลังใจกันนะครับในวันนี้
ปีหน้าจะเอาอะไรอีก
ฮะ
ปีหน้าจะสร้างอะไรอีก ปีหน้า
ใช่นี่ไอ้เบิร์ดก็ซะ
ก็บอกน้องนะครับว่าเราจะต้องปรับหลายอย่างในเรื่องงานโชว์
ปรับหลายอย่างอยู่
เพราะว่าเรากำลังซุ่มซ้อมพัฒนางานโชว์เพื่อที่จะก้าวสู่ความเป็นที่มีพื้นที่ให้น้องเสมอ
ตอนนี้วันนี้มีเมเล่หนึ่งมาเมเล่ใหม่มา
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ต้องขยันแกะเพลงได้ป่ะนี่ตัวน่ะ มันจะมีพื้นที่ที่แบบ งานการชมกาชาติการผับการอะไรที่มันเป็น mass มากขึ้น แต่ก็คงมีผลงานเพลงด้วย